สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลย่อมเห็นตามที่เป็นจริงว่าสังขารทั้งปวง เป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นคือหนทางแห่งความหมดจด และว่า เมื่อใดบุคคลย่อมมองเห็นตามที่เป็นจริงว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นคือหนทางแห่งความ บริสุทธิ์ และว่าเมื่อใดบุคคลย่อมเห็นด้วยปัญญาตามที่เป็นจริงว่าธรรม ทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นคือหนทางแห่งความบริสุทธิ์ ดังนี้ พระพุทธภาษิตนี้เป็นที่มา แห่งบท ธรรมะที่เรียกว่าพระไตรลักษณ์ คือลักษณะแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา สามลักษณะด้วยกัน ลักษณะแรกคือลักษณะแห่งความไม่เที่ยง ลักษณะสองลักษณะแห่งความเป็นทุกข์ ลักษณะสามลักษณะแห่งความ เป็นอนัตตา